ลูกกดแล้ว
นี่
อ่าถ่ายเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม เอิมอู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
บอกว่าอะไร สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาทำต้นคริสต์มาสนะคะ ดูสูงมากเลย
เพราะว่าจะ อืมจะเข้าจะเข้า
ผมว่า จับไฟ
ปีใหม่แล้วเรา
จับไฟค่
จะเข้าปีให
ก็เลย
ะ
ม่แล้วค่ะ
จะเข้าวันคริวันคริสต์มาสแล้วเราก็เลยมาจัด
จับไฟค่ะ ชมพูชมพู
เราก็เลยมาจัดของอะไรเพียบอย่างเงี้ย
ไฟไฟ
นะคะ ทุกคน
อืมต้นคริสต์มาสอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งเกิน
เพราะว่าเพราะว่ามีของเต็มเลย
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราซื้อของมาใหม่นะ
เดี๋ยวไปซื้อของที่ไหนคะ
ไปซื้อของที่
อีเกียค่ะ
อีเกียค่ะ นะคะ
อีเกียเมกะบางนาค่ะ
อีเกียเบกะอันนาค่ะ
เมกะบางนา
เบกะเมกะอัมเอิม
บางนา
บันนานะคะ
อืมมีของเพียบเลย
มีของเพียบเลย ทีนี้พูดไม่เป็นเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าแม่กำลังแม่กำลังทำอยู่ ทำต้นคริสต์มาสนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องสวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยนะ
ไปชมด้วย
ไหนดูซิถ่ายหรือยัง
ผู้ชม วันนี้ผู้ชมของ
อืมจริงเหรอ โอ
ฉันคือ
้ เรามีร้านอะไรคะบอก
ผมสีเหลืองสีเขียว
คุณผู้ชมสิไหนนาราสวัสดีค่ะคุณผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สี สีฟ้า
อืม แล้ว
สีเขียวสีเขียว
แม่มีร้านอะไรคะบอกสิ
แม่มีร้านเอิ่ม
ด้วยนะ ชมพูชมพู สีเขียวสีเขียว
ร้านทำผมไง
ชมพูชมพู
ร้านทำผมค่ะ
เราก็เลยมาตกแต่งอะไรคะ
ชมพู
มาตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ
โอเค
ตอนที่มาเจอ
อ่ะ ค่ะ
มาตกแต่งต้นคริสต์มาสอันใหญ่เบ้อเริ่มนะคะ ตอนนี้มันยุ่งอยู่ แม่ก็เลยทำ
จุดจุดจุด
แม่ทำอยู่ผมก็เขียว ดู
จุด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 
ดูสิ ดูเห่าสิ
ฮะ ฉันไม่มีหาวเว้ยเอ้ยพี่นารา
ก็ดู ก็หนู ก็หนูอยากให้ท่านผู้ชมมาดูเหา
ฮะ ฉันไม่มีหาวเธอ
ก็แม่ไม่ให้ดูเหา แล้วเราก็มี
ก็ฉันไม่มีหาวอะเธอ
เหรอเธอ
จะมาดูหาว
สีสีม่วง
ฉันดูแลหัวฉันดีนะ
เหรอเธอ
อืม
แต่ฉันก็รักเธออยู่นะ
ทำไมเด็ก
อืม
ดูต้นไม้สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดูมีหลายแบบเลย
สีฟ้า ผมก็จะจัดการ ผมจะจัดการ ตกและตก
ตลก
ตลกเลย ทำอะไรอยู่ ตลก
ใส่ชีสใส่ใส่
ท่านผู้ชมวันนี้หัวเราะมากเลย
แล้วทำไมหัวเราะล่ะเป็นคนบ้าเลยไงหัวเราะ
เป็นคนบ้าอะไรล่ะ
เอาแล้วหัวเราะทำไมถ้าไม่ใช่บ้าจะหัวเราะทำไมแสดงว่าคนบ้าสิ
เป็นคนบ้าน
คนบ้าอะไรล่ะ
ก็คนบ้าเท่านั้นแหละที่หัวเราะ ถ้าเธอไม่บ้าเธอจะหัวเราะทำไม แสดงว่าเธอบ้าไงวินั่นละ
บ้าตรงไหน
ก็คนคนหัวร้อนอ่ะเขาเป็นบ้าเท่านั้นแหละ
บ้าอะไรล่ะ
แสดงว่านาราเป็นบ้าใช่ปะ
ถ่ายก่อนถ่ายเก็บไว้ แล้วก็ถ่ายต้นไม้เนี่ย
ทำบ้าน
ถ่ายไม่ด้วย
บ้าน
ถ่ายไม่ด้วยถ่ายจนกินไหม
บ้าน